สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะพี่ๆนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะพี่นะก็วันนี้นะพี่ๆนะได้ข่าวว่าลุงสุกเนี่ย เหมือนแกเนี่ยนะพี่ๆนะจะได้เข้ามาในป่าลึกนะ เนื่องจากว่า พี่เบสเนี่ยนะเขาเนี่ยได้เข้าไปหาลุงสุกนะแล้วก็กลับมาบอกผมนะว่าลุงสุกเนี่ยมันจะเข้ามาในป่าลึกนะแม้แต่ว่าจะเข้ามาคลองป่าหรือมาหาอะไรกันแน่นะ ก็ ใจลึกๆผมก็รู้สึกเป็นห่วงลุงสุกนะก็เลยอยากเข้ามาหาลุงสุกนะว่าเขาเนี่ย จะอยู่หรือไม่นะพี่ๆนะก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันนะพี่นะใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดสั่นกระดิ่งเข้าไว้นะพี่ๆนะไว้เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคลิปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ผมเนี่ยนะพี่นะก็ได้เดินทางมา ไกลพอสมควรเลยนะ ซึ่งอีกไม่ไกลนะก็ จะสุดเขตหมู่บ้านผมนะพี่ๆนะแบบว่าไม่ใช่หมู่บ้านเด้อ ใกล้จะสุดเขตประเทศไทยนะ ก็จะเข้าไปถึง ยันเมืองพม่านะพี่ๆนะ ก็ ลึกพอสมควรเลยนะป่าแถบนี้นะ พี่ก็สามารถดูได้จากฝั่งนี้นะ น้ำนะ มันก็ จะเดินทางไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่า จะเจอลุงสุขหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกว่าลุงสุขเนี่ย ไม่แน่ใจว่าได้เข้ามากับลูกชายเขาหรือเปล่านะ ตัวอะไรพี่ แมลงอะไรอะ สีสันสวยเลย มันจะกัดหรือเปล่าเนี่ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่ ผมเจอกับหญิงแก่พี่นะ หญิงแก่หรือชายแก่ไม่รู้นะ เฮ้ย ผมขาวเมี่ยมเลย ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ขออนุญาตอ้อมไปดูนะ รู้สึกว่า ออกสยองขวัญไงไม่รู้นะ ผมให้พี่ดูนะ ขออภัยกล้องที่สั่นนะพี่นะ เนื่องจากว่าทางมันชันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย ใครก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ เฮ้ย ผู้ชม มาเจอเข้าใครเนี่ยอุ้ย เขากวักมือเรียกผมเลย ใครครับ พี่ ดูลักษณะเนี่ยมันจะเป็นชายแก่นะหุ่นไง บึกๆนะ เขากวักมือเข้ามาเรียกผมเลย สวัสดีครับลุง อย่าบอกนะลุงแกเป็นคนกะเหรี่ยง ไหนกันหมดแล้วแหละมึงโจ้ เฮ้ย มึงโจ้ มึงโจ้มาอยู่นี่ได้ยังไงครับ จะไปไหนของเขานะ มึงโจ้ไปไหนครับ พี่ตุ้มไปฝั่งนี้นะ เฮ้ย มานั่งทำอะไรตรงเนี้ยพี่ ลักษณะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนลุงสุข เดินหนีผมเฉยเลย มึงโจ้ไปไหนครับ ผมขายพี่นะ หายก็คือขาวขาวทั้งหัวเลย เมื่อกี้เขากวักมือเรียกผมนะแต่ครั้งนี้นะเขาเดินหนีผมนะ มังโจจะไปไหนครับ เฮ้ย เขาไปไหนของเขากันนะครับพี่นะมันเขาไม่มีแขนมันเขามีแขนอยู่ข้างเดียวนะพี่นะ พี่ลองสังเกตดูดีๆนะ มันเขามีแขนข้างเดียว เขากวางมือเนี่ย ห้องเยลลี่ ห้องเยลลี่ของเขาเนอะ ไม่คุยกับผมเลยพี่ กวักมือให้ผมเข้าไปหานะ เดี๋ยวป่าหรืออย่างนี้ คนแก่เขามาทำอะไรอ๋อนะน่าจะเป็นคนแก่เขามาทำไร่หรือเปล่า โอ้พี่ เขาไม่มีแค่นะ มังโจไม่มีแค่หรอครับ นะโจนะโจละโคละ ผมไม่คุยกับผมเลย แปลกนะพี่นะ ชายแก่คนนี้ดูแปลกมากเลยนะ กวักมือเรียกให้ผมเดินตามไปนะแล้วก็ อยู่แกก็เดินหนีผมนะ มังโจให้ผมเดินตามไปทำไมครับ ทำไมมังโจเดินหนีผมมา ล่าสุดแกไปนั่งนู้นแล้วนะ ไปฝั่งนั้นนะพี่นะ มังโจ มังโจมาจากไหนครับ ฮะ เขาพูดอะไรของเขาไม่รู้นะผม
นี่อยู่ นี่
ผมฟังไม่ออกนะพี่นะ มันจะ ในเกก็พอคนแหละ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
นี่อยู่
ขออนุญาตเดินเข้าไปหาเขานะ ฟังไม่รู้เรื่องจริง เสียงน้ำมันดังนะ
我拿来，你出来下来，你说，那个忘了那干了，你说那有，你说那有，你说那有，我忘了，那干了，
อ๋อ พี่นะเขาขอพักเข้ามาผมนะ เนมารีเอามานี่นั่นแหละเนมาโมมาชนะแหละ
你出来有那个，你出来有，多少了一，
เขาบอกไหมผมถ่ายนะ
那白一个。
หญิงแก่คนนั้นนะทำตัวพิลึกคนนะ
有。
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้าขาวม้าไปให้เขาก่อนนะ
啊没他们都那个出来有。
ผมขอยันเครื่องนะ พี่นะเขาเนี่ยขอผ้าขาวม้าผมนะ เดี๋ยวมันหมดมาที่นั่นแหละ
啊，ดู
พี่นะ เขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่อยากให้ ถ่ายนะเขาบอกว่า ผมไม่อยากให้เห็นหน้านะ แต่เมืองเขาเนี่ยจะไม่มีใครนะพี่นะมีอยู่ข้างเดียวนะ เนโจลองเนโจโอละขอละ
นี่อยู่ได้ไง มันใครกันนะมันได้เยอะ นี่นั่นอยู่นี่นั่นอยู่
เนี่ยเดินไปฝั่งนะพี่นะ
อ่านี่
เขาเรียกผมนะพี่ให้ผมเข้ามานะ
นี่น่ะง่ายนะอู้เล่าช่องล่างเนี่ย
เฮ้ยพี่มันเขารู้บ้านผมนะ เมล่าอย่างไรนะโอละเฉพาะละ
นี่มาอะไร
ฮะ
นี่มาอะไร มันเงียบหมดเลย
พี่ๆนะ เขาเนี่ยถามผมว่า ผมมาทำไมนะ ผมอย่างที่องเขาเชิญแล้วกันนะเอาไม่สุกนะนะเตี้ย ลุงสุกนะ
จะไปอ่ะ
ฮะ
จะไปอ่ะ
อยู่เนี่ยเขาก็มาว่าผมนะ นั่นแหละ
นายอยู่
ฮะ
นี่นะแม่ละ
อ๋อผมมาคนเดียวอย่างนี้เหรอล่ะ เขาถามผมเนี่ยมากับใครนะ ผมก็บอกเขาเนี่ย
นี่ไม่รู้นะ
เขาบอกว่าเขามีอะไรจะบอกผมนะ
แล้วเกิดอยู่นะ เกิดอยู่นะ จองก็
อ่าฮะ
ถ่ายย้ายที่นะถ่ายไว้
พี่นะเขาบอกให้ผมเนี่ยกลับไปนะเขาบอกว่าอย่ามาอยู่ตรงนี้นะที่นี่เนี่ยมันอันตรายนะ แต่ว่าผมมาหาลุงสุกอะครับป้า เอ้ยไม่ใช่ป้าดิ
ได้
ผมขอมาหาลุงสุกก่อนได้ไหม
น่าเสียนะใครนั่นแหละ
ฟังเขาน่าจะฟังภาษาไทยไม่ออกนะ อย่างนี้องเขาจะบอกเจอนะแล้วไม่สุกนะ
นะ
ฮะ
น่าเสีย
นานาซีเอะ
น่าเสีย
นานาซีกันนะกับโผล่ละ
อ่ะ
อ๋อนานาไส้ซีเอะ ฮะ
เราไม่สั่งเลยใครพี่แล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่ใส่เลยน่าเสีย
เขาบอกเขาพูด
ใส่นะกินอะไรไม่เสีย
เขาฟังไทยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ไอใส่นะกินอะไร
เขาบอกว่าคนไทยนะคืออะไรนะเขาบอกอย่างนี้นะ
กูไม่ละเกินอยู่มาเสียกันอะไรไม่ได้พลา
เขาบอกว่าเขาอยู่ป่าเนี่ย เขาไม่รู้อะไรนะ เอาแล้วนี่ ไอ้เนเกโอละเกอเหรอ ฮะ
ฮะ
ไอ้เนเกโอละเกอเหรอ ฮะมังจ่อ
อ่า
โอละเกอนะหมาเหรอ
我看见吗？
อันนั้นโอพายายาว
我讲哪呀？就过来，过来。
อันนั้นผู้โคตรเส้นใจไม่หลายาว
อ่า
เขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ย หนีไปหมดแล้วนะ
ได้ เรามาที่เมื่อไส้นะทักทายวะนะได้
ไล่ผมกลับ
ทายนี่นะทาย
เขาบอกว่า เดี๋ยวจะมีคนมาทำร้ายมึงนะถ้าผมไม่กลับบ้านนะ อย่างนี้องเข้าเฉพาะเชิญแล้วก็นะเนี่ยเอาไม่สุกนะ นี่ยองเข้าเดินนะอยู่ท้ายละ เนี่ยเดินเฉพาะเชิญกองปิ๊ปี้นะ
ได้อย่างไรล่ะ
เอากองปิ๊ปี้นะอาสูกองเกยทั่วๆนะมาได้ใช้ช่อง ดูระบายนะ เนี่ยเดิน
นี่
ฮะ
นี่อ่ะ 你这不杀了鹅了吗？
อ๋อเดินกันนะพูดเตอร์เหรอ
啊，啊，小他杀我的那个。
อ๋อ
นี่อ่ะมีอาจารย์นะ
พี่นะ เขาบอกว่า
เด้อ เด้อเจ้าลำลาละนะไทยเฟลกอ่ะ มีอะไรพูดนะ
พี่มันเขาจะเจอกับน้องต้นมันนะ เขาบอกเขาไม่เจอลุงสุกนะแต่เจอน้องต้นมันนะ
แม่จะมุสาละกันนะแม่ยังมาเชิญมานะมากันนะสาย ไอ้มาละ
ไม่เหรอ เอามาเงินนะโมเชอร์ชบูเซอร์เลยกันนะ
อ่าผมรอกี่หมดด้วยอ่ะ
พี่นะ เมื่อวานเนี่ย ลุงคนนี้นะพี่นะ ได้ช่วยชีวิตน้องต้นมันไว้นะเขาบอกนะถ้าเกิดว่าเขาไม่มาช่วยชีวิตเนี่ยต้นมันไม่รอดนะเขาบอกอย่างนี้นะเอาไหมล่ะ
จะมาลงทำไมกันไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออเยอะ
เยี่ยมาเยี่ยมานี่
เยอะเยอะ
ไอ้
เยอะอยากจะบอกว่าผมอยากจะขอบคุณเขามากนะที่ช่วยชีวิตต้นมันไว้นะ อย่ามาท้ายนะ เหมือนเขาจะมาเตือนให้ผมนะกลับบ้านไปนะ ประมาณนั้นนะ อย่ามาท้ายนะ ฮะ เฮ้ย เอาพวก พี่ ไม่รู้นะเขามาเนี่ยเขามาเพื่อ
นี่ละ อย่างนี้ละ
ไปแล้วล่ะครับ
อย่างนี้ละ
เขาบอกเขาจะไปนะ อ๋อเมเนอร์ลาลาเยอะนะ เมเนอร์ลาลาโมเชอร์ชบุเซอร์ลาชิตงซาซาโอเลย เอาคุยนะเมเนอร์อะ
À giờ nó lát mà bao à cũng lòng mà bao à các mà chàng à.
เขาบอกมีคนจะมาทำร้ายเขาเยอะนะแต่ว่าเขาช่วยนะผมว่าลุงคนนี้น่าจะไม่ใช่ลุงธรรมดานะพี่ๆนะเพราะว่า ดูจากลักษณะเขาเนี่ยโอ้โห โอ้โห
นี่ละ
ขอบคุณพระเข้ามาให้ผมเลยนะ โอเคลุงโชคดีนะครับ โอ้โชคเอาใครอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขา น่าจะไปนะพี่ๆนะ เฮ้ยพี่ เหมือนตอนนี้เนี่ย ลุงแกเนี่ยนะพี่ๆนะก็กำลังจะไปนะนมาลีเหรอ ฮะ เขาบอกเขาจะไปนะเขาบอกให้ผมเนี่ยมาเอาผ้าขาวม้าคืนไปนะ แล้วก็ ผมขอบคุณลุงมากๆเลยนะที่ช่วยชีวิตน้องต้นมันไว้ ชบลานะดูก็ชบลานะดูก็ บอกเขาว่าขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะที่ ช่วยชีวิตน้องต้นมันไว้นะ เขาบอกว่าเหมือน เขาจะมาเตือนให้ผมเนี่ยรีบกลับไปนะ เพราะว่าป่าแถบอันตรายนะ แล้วทีนี้ลุงสุกอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยพี่เดี๋ยวผมขอกลับไปดูลุงสุกอีกครั้งนะ เดี๋ยวปล่อยให้เขานะกลับไปเองนะพี่นะ โอเคพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปก่อนนะพี่ๆนะไม่งั้นเนี่ย กลัวว่าผมจะได้รับอันตรายนะเพราะว่า คิดว่าลุงสุกเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ด้านบนก็ได้นะ เพราะว่าเอาอาจเขาเนี่ยจะลงมานะแต่เดี๋ยวผมจะลงไปดูลุงสุกเนี่ยด้านล่างนะว่าอยู่หรือไม่นะ ท่านผู้ชม ระหว่างทางที่ผมกลับมาเนี่ยผมเนี่ยเข้ามาเจอกับเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ โอ้พี่ๆพอจะทราบหรือเปล่าครับอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอะไรอะครับพี่ๆมันกินได้หรือเปล่า โอ้ เม็ดอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเม็ดมันสวยมากเลย พี่พอจะรู้จักหรือเปล่ามันคือเม็ดอะไรนี่นะ โอ้ขึ้นดกมาก นะพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยนะพี่เบย์เนี่ยก็ได้โทรหาผมเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ๆนะซึ่งเขาบอกว่า ลุงสุกเนี่ยก็ได้กลับไปยังที่ของเขาที่เขาต้องมาเนี่ยเขาพี่เบย์ที่เขาต้องขึ้นมาในป่าลึกเนี่ยพี่เบย์บอกว่า ลุงสุกเนี่ยนะแกเนี่ย จะขึ้นมาหาลุงชัยนั่นแหละแต่ว่าลุงชัยเนี่ยไม่อยู่ละลุงชัยไปป่าลึกกว่านั้นนะลุงสุกแกก็เดินไม่ไหวแล้วนะก็เลยกลับมานะ เดี๋ยวพี่ๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามกันนะพี่ๆนะใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดสั่นกระดิ่งเข้ามานะพี่ๆนะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ